สวัสดีค่ะทุกคนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแล้วก็ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ปูมาพร้อมกับ2ไอเทมของ DIOR ค่ะ ที่จะทำให้พวงแก้มของเราเนี่ยมีความสวยฉ่ำระเรื่อนะคะแล้วก็จะมากับอีก Lip Glow Oil นะคะ ที่จะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ฉ่ำวาวนะคะ สวยงามแล้วก็แลดูสุขภาพดี แล้วก็ปูก็จะมาลงให้ดูด้วยค่ะ ก็คือ2ตัวนี้ค่ะที่เป็น blush นะคะของ DIOR แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น Lip Glow Oil ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวปูก็จะมาลงให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาเล่าถึงคุณสมบัติของเขาทั้ง2ตัวกันก่อนค่ะ เพราะว่าเขาก็มีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงผิวของเราด้วยเช่นกันค่ะ Dior Backstage Rosy Glow Blush นะคะ สีพิงค์หรือว่าสีชมพูนะคะ เป็น blush on ที่มีเนื้อบางเบา แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Color Reviver ค่ะ ที่จะทำปฏิกิริยากับ pH และระดับความชื้นของผิวเมื่อทาลงบนผิวนะคะ เวลาเฉดสีที่ได้เนี่ยก็จะได้ตามเฉดสีผิวของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทาบลัชตัวนี้ไปแล้วนะคะของ DIOR เนี่ยก็จะได้สีตามที่ผิวของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาก็จะปรับอุณหภูมิไปตามอุณหภูมิร่างกายของเราแล้วก็ความชื้นนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ เนื้อบลัชเนี่ยยังมีความบางเบา แล้วก็เป็นเนื้อที่ปัดง่ายเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่เป็นก้อนแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยค่ะ แล้วก็เนื้อบลัชเนี่ยยังติดทนนานตลอดวันเลยค่ะ เพราะว่าปูก็สังเกตนะคะ วันที่ปัดเนี่ยก็จะดูพอปัดไปตั้งแต่ตอนเช้ามากๆเนี่ยพอมาตอนเย็นก็เช็คดูทีนึงว่าสีบลัชเนี่ยก็ยังติดอยู่กับที่แก้มของเราอีกด้วยค่ะ มาถึงตัวที่ช่วยบำรุงริมฝีปากค่ะ เพราะว่าปูก็เล็งตัวนี้มานานมากๆแล้วนั่นเองค่ะ เพราะว่าอยากจะลองใช้ lip oil ดู เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่ริมฝีปากแห้ง แล้วก็ lip oil เนี่ยก็เป็นการที่ช่วยบำรุงริมฝีปากของเราได้ดีอีกด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น dior Addict Lip Glow Oil ค่ะ เป็นสีราสเบอร์รี่ แล้วก็เป็นเนื้อ oil ที่ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ เป็นการที่เหมือนกันช่วยให้ริมฝีปากของเราเนี่ยได้รับความชุ่มชื้น เป็นการช่วยฟื้นฟูบำรุงนะคะ แล้วก็ยังเป็นมีความแวววาวดั่งกระจกเงานะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยสารสกัดจากเชอร์รี่อีกด้วยค่ะ และยังคงความเบาสบายดุจ lip care นะคะ แล้วก็เป็นการช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะ ที่จะให้ความชุ่มชื้น แล้วก็มอบความชุ่มชื้นในการที่ช่วยฟื้นฟู แล้วก็บำรุงริมฝีปากที่แห้ง แล้วก็ไม่ทำให้ริมฝีปากเนี่ยมีความแห้งกร้านนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ปูก็จะมาปัด blush on ตัวนี้ให้ดูนะคะ ที่เป็นสีพิงค์นะคะ แล้วก็เปิดตลับมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีแบบตัวเป็นที่เป็นสัญลักษณ์ของ DIOR นะคะ แล้วก็สีเนี่ยมีความสวยงามมากๆเลย แล้วก็ใช้แบบว่าใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ เป็น everyday look เลยก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวปูจะมาปัดให้ดูพร้อมทั้งลงตัวที่เป็น lip glow oil ตัวนี้ให้ดูด้วยค่ะ ก็ปูก็เตรียมแปรงไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ โอเค มาลงกันเลยนะคะ จะได้เห็นสีไปด้วยกันค่ะ ปูก็จะใช้แปรงนะคะ แล้วก็ปัดแบบว่าชิลมากค่ะ คือสีเขาจะแบบว่า เขาจะบางเบาค่ะ คือแบบว่า บาง blush เนี่ยที่ปูเคยใช้มาบางอันเนี่ยพอเราป้ายแปรงปื้ดไปอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่ปัดกับมือเลยอย่างเงี้ย พอป้ายขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบสีมันก็จะแบบโดดออกมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันเนี้ยเราสามารถเกลี่ยๆไปนะคะ แล้วก็สีมันจะไม่เข้ม เยอะตั้งแต่ทา blush ไปครั้งแรกก็คือเราสามารถเพิ่มได้ขึ้นมาค่ะ ก็คือเราสามารถเพิ่มได้คือมันจะไม่หนักจนเกินไปในครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เนี่ยสีแบบสวยงามมากๆเลย แล้วก็เนื้อเนี่ยแบบมีความเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลย ก็จะได้แบบโทนนี้เลยค่ะ เราสามารถเพิ่มได้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้ฉ่ำๆ เนี่ยค่ะ ก็จะออกเป็นแบบนี้เลย แก้มอมชมพูระเรื่อนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะสำหรับบลัชตัวนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยแบบดูแลเป็นแบบว่าดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ดูแบบว่าสวยงามแบบว่าดูแบบเราไม่ต้องลงอะไรหนักๆเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวปูจะมาทา lip oil ต่อค่ะ มาที่ lip oil กันต่อเลยค่ะ ก็สีก็อย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวปูก็จะมา swatch ให้ดูค่ะ แล้วก็ชอบตรงที่เป็น applicator ตรงนี้มากๆเลยที่จะใช้สำหรับทาเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็มันแบบมันนุ่มอะค่ะ บอกไม่ถูก แล้วก็แบบรู้สึกว่าสบายที่ริมฝีปากมากๆเลย ยิ่งแบบว่าถ้าใครที่ริมฝีปากแห้งนะคะ ต้องจัดค่ะสำหรับ lip oil ตัวนี้นะคะ แต่ว่าเขามีหลายเฉดสีมากๆค่ะ ผมก็จะมาทานะคะ แล้วก็หอมๆด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ริมฝีปากของเราก็จะมีความโกลโกลเงาๆนะคะ แล้วก็ สัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ ปูจะมาสวอชสีให้ดูนะคะสำหรับ blush on สี pink อันนี้นะคะ ว่าสีของเขาเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาสวอชให้ดูอีกทีค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวที่เป็น oil นะคะ ปูก็จะมาสวอชให้ดู เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะออกชมพูชมพูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวที่เป็น Lip Glow Oil ตัวนี้นะคะ ก็เขาก็จะใช้เป็นตัวที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่เป็นของ blush ของ DIOR ด้วยค่ะ เพราะว่าคือเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Color Reviver ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเวลาที่เราทาลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะปรับตามสีผิวแล้วก็ในเรื่องของความชื้น เพราะว่าเขาจะทำปฏิกิริยากับ pH ที่ตามที่ความชื้นของแต่ละคนนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้สีที่ได้เนี่ยตามอุณหภูมิของแต่ละคนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นในรูปแบบเดียวกันกับตัวที่เป็นตัวเดียวกับ blush on นั่นเองค่ะ ก็ในเรื่องของสนนราคานะคะ ตัวที่เป็น lip oil เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 34 ยูโรนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัวที่เป็น blush on เนี่ยก็อยู่ที่ 33 ยูโร ซึ่งราคาที่ฝั่งไทยตัวที่เป็น blush เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,500 นะคะ ถึง 1,700 บาท ในส่วนของ Lip Oil เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ถ้าเป็นราคาที่ฝั่งไทย แต่ว่า 2 ตัวนี้คือถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ปูซื้อมาถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,100 กว่าบาททั้ง 2 ตัวเลยค่ะ ตัวนี้ก็ 1,100 กว่าบาท ตัวนี้ก็ 1,100 กว่าบาท แต่ว่าราคาที่ฝั่งไทยเนี่ยก็จะแพงขึ้นไปประมาณ 200-300 400-500 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะแล้วก็แต่งหน้านะคะบางๆเบาๆไม่ต้องเยอะก็สวยงามเป็นธรรมชาติแล้วค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเรานะคะ มีความสวยของแต่ละบุคคลอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ